วันนี้ก็ได้มาเพิ่มอีก ห้า ชุดก็คือทำเพิ่มอีก ห้า ชุดนั่นแหละ แต่ว่าครั้งนี้ก็จะไม่ได้ทำเยอะมากนะ ก็จะทำไว้บางส่วนให้ลูกค้าได้มีตัวเลือกแบบที่มันหลากหลายหน่อย แต่ก็อาจจะไม่เยอะเกินไปเพราะว่ากลัวมันจะค้างสต็อกเยอะเกินไป ชุดก็จะเป็นชุดเดรสนะ ส่วนดอกไม้นะ ก็จะเป็นดอกไฮเดรนเยียที่แบบมีมุกอยู่ตรงกลางแบบเพิ่มความหวานให้ชุดมาก เหมือนแบบชุดดอกไม้ชุดเจ้าหญิงหวานๆอะไรแบบนี้เลย เราก็จะใช้วิธีการเย็บดอกไม้ติดกับชุด ส่วนกระโปรงเขาก็จะมีลูกเล่นเหมือนกัน จะมีความแบบฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งเหมือนเดิม ก็คือเราก็จะใช้ไหมแฟนซีตกแต่งกระโปรงให้เขาแบบมีลวดลายที่สะท้อนแสงแล้วก็มีความแบบฟูฟ่องอะไรแบบนี้ ดอกไม้ก็จะมีหลายเฉดสีนะ เราก็จะคละๆกันไป จะมีโทนเดียวบ้างหรือว่าจะมีแบบหลายโทนอยู่ในชุดเดียวกัน แล้วเราก็จะมีผ้าผ้าโพกหัวสามเหลี่ยมด้วยนะ ครั้งนี้จะเป็นผ้าโพกหัวทั้งหมด แต่จะแตกต่างกันที่ผ้าโพกหัวจะประดับด้วยดอกไม้ที่แบบสีไม่ซ้ำกัน หรือว่าจะเป็นดอกทานตะวันดอกเดซี่ หรือจะเป็นโบก็ได้ พอลองใส่ให้น้องแล้วก็แบบน่ารักแบบหวานๆมากนะ ถ้าใครชอบชุดหวานๆอย่างนี้ก็มาเลือกแบบที่พร้อมส่งได้นะ